ฮุนไดไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พลิกชนะพิงค์สไปเดอร์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีรอบชิงนัดแรก ฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดของมด วิภาวีศรีทองไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พลิกชนะพิงค์สไปเดอร์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีรอบชิงนัดแรก วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การแข่งขันโคโววีลีกเกาหลี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศนัดแรกฮุนไดฮิลสเตรทต้นสังกัดของมด วิภาวีศรีทองลงสนามพบพิงค์สไปเดอร์ที่นำมาโดยคิมยอน ขยองซุปเปอร์สตาร์วงการลูกยางเกาหลีใต้ ทั้งนี้โคโววีลีกเกาหลี สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศจะแข่งกันแบบชนะ สาม ใน ห้า ถ้าได้ทีมชนะแล้วไม่ต้องแข่งจนจบ ผลปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตรทที่โดนนำไปก่อน สอง เซตไม่ยอมแพ้ง่ายๆ แซงชนะ สามต่อ สอง เซต สิบแปดต่อ ยี่สิบห้า สิบสี่ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ และ สิบหกต่อ สิบสี่ และนี่คือโปรแกรมแข่งรอบชิงชนะเลิศอีก สี่ นัดที่เหลือ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีฮุนไดฮิลสเตรทพบพิงค์สไปเดอร์ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิงค์สไปเดอร์พบฮุนไดฮิลสเตรท วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พิงค์สไปเดอร์พบฮุนไดฮิลสเตรท วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ฮุนไดฮิลสเตรทพบพิงค์สไปเดอร์ ขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐครับ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ